สวัสดีทุกคนครับอยู่กับผมวิถีไทบ้านนะครับอยู่กับบ้านหลังน้อยๆของผมนะครับที่สวนผักปลอดสารพิษนะครับของผมเองนะฮะวันนี้นะฮะผมจะมาทำการรีวิวสวนผักนะครับที่ผมทำการปลูกผักในช่วงนี้นะครับว่ามีผักอะไรบ้างนะครับเดี๋ยวไปติดตามชมกันไป ก่อนอื่นเลยนะครับนี่ก็คือเป็นบ้านหลังน้อยๆของผมนะครับที่ผมได้ทำการมาอยู่แบบ ถาวรอยู่ตรงนี้นะครับหลังจากที่ลาออกจากงานประจำนะครับก็สร้างบ้านนะครับด้วยงบประมาณแสนต้นๆนะครับได้ทั้ง ตัวบ้านนะครับตัวที่จอดรถห้องน้ำนะครับแล้วก็ห้องครัวอยู่ฝั่งนู้นนะครับเดี๋ยวค่อยไปติดตามชมกันนะครับข้างหน้านะครับผมก็จะทำการปลูกผักนะครับก็เป็นพวกเครื่องเทศนะครับเป็นเครื่องปรุงนะครับเกี่ยวกับการอาหารนะฮะอย่างเช่นนะครับผักชีกะเพราหอมแบ่งนะครับอยู่ด้านหน้าบริเวณตรงนี้นะครับผมก็จะแบ่งโซนพื้นที่แบบเป็นแปลงเล็กๆเป็นแปลงเล็กๆนะครับปลูกผสมผสานกันไปนะครับในส่วนตรงนี้นะครับที่ผมจะให้ดูคือเป็นหอมแบ่งนะครับตรงสแลนตรงนี้นะครับข้างล่างก็จะปลูกผักชีฝรั่งนะครับมีตรงนั้นเป็นเลี้ยงกบกลับมาทางนี้นะครับมีผักกาดเขียว มีลงกระถางบ้างนิดหน่อยนะทุกคนใครที่สนใจอยากจะปลูกผักนะครับลงกระถางพื้นที่น้อยอะไรพวกนี้นะครับก็ลองนะครับลองที่จะลองลงปลูกผักลงกระถางดูก็ได้นะครับนี่เกิดสวยงามมากนะครับแล้วก็ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น ผักกาดเขียว นี่ครับ เป็นผักแบบปลอดสารนะครับก็จะเห็นหนอนกิน ใบตรงนี้เดี๋ยวผมดูแป๊บหนึ่ง นี่ ข้างๆบ้านตรงข้างหน้าห้องครัวนะครับก็จะมีผักที่ลงกระถางนะครับใช้กระถางพวกปี๊บพวกถังเก่าๆกะละมังที่แตกแล้วนะครับเราก็สามารถใส่ดินปรุงดินแล้วก็เราก็ปลูกลงนะครับเล็กๆน้อยๆนะครับประมาณนี้กระท่อมตรงนี้ก็จะมีบ่ออยู่ด้านล่างเป็นบ่อเลี้ยงปลาดุกนะครับโดยใช้ เป็นน้ำบาดาลปั๊มหอยโข่ง2แรงนะครับดูดไปส่งสปริงเกอร์ผักอยู่ด้านล่างนะครับอันนี้ก็จะใช้การแบบ ล้างระบบล้างแบบนี้นะครับโดยการถ่ายน้ำออกโดยการเอาน้ำเนี่ย เราไปใช้ประโยชน์ต่อเราไม่ต้องถ่ายน้ำทิ้งนะครับโดยการนำไปรดผักนะ ตรงนี้นะครับเป็นผักแปลงผักใหญ่เลยแหละนะครับที่ผมก็จะปลูกเรื่อยๆตรงนี้เลย ตรงนี้ก็จะเป็นผักสลัดนะครับทุกคนตอนนี้ก็เริ่มที่จะ โตแล้วนะครับนี่ครับในหนึ่งต้นเนี่ยก็โอ้น่าจะได้หลายขีดนะครับซึ่งช่วงนี้นะครับผักสลัดกำลังสวยเพราะว่ามันเป็นช่วงอากาศหนาวนะครับนี่ก็ปลูกแล้วก็แบบ สวยงามมากๆนะครับมันไม่ขมด้วยนะครับช่วงนี้ ในแปลงถัดไปนะครับตรงนี้ก็เป็นผักบุ้งนะครับก็เก็บเกี่ยวไปแล้วนะครับตอนนี้ก็ตากดินเอาไว้นะครับเพื่อฆ่าเชื้อพวกเชื้อราอะไรต่างๆนะครับที่อยู่ในดินนะครับเดี๋ยวก็ทำการปลูกผักอย่างอื่นหมุนเวียนกันไปนะครับ มาทางนี้นะครับขวามือก่อนเนาะ ผักตรงนี้นะครับเป็นตัวผักชีนะครับปลูกไว้3แปลงนะครับตอนนี้สวยงามมากๆนะครับเก็บเกี่ยวเก็บไปขายเก็บไปกินเก็บไปแจกจ่ายนะครับโอ้นี่เห็นไหม กอสวยๆมากนะครับ สวยงามนะครับอันนี้อะไรเต่าแตงเต่าทอง นี่ต้องกำจัดนะ นี่ สวยงาม บริเวณตรงนี้ครับทุกคนนะฮะก็จะเป็นแปลงผัก ผักกาดเขียว ผักกาดเขียวผักกาดเขียว และแปลงผักบุ้งแปลงผักบุ้ง เป็นแปลงเล็กๆนะครับสมสารกันไปแล้วตรงนี้ก็จะเป็นแปลงเพาะ และตรงนี้ก็จะเป็นแปลงปลูกหอมแบ่งนะครับก็ยังไม่เกิดนะครับอันนี้ก็ ปลูกได้ประมาณวันสองวันแล้วนะครับ มาฝั่งนี้นะครับก็จะมีพริกนะครับพริกเนี่ยเน้นไว้กินเองนะฮะเพราะว่าพริกเนี่ยหลายๆคนคงทราบว่าการปลูกพริกเนี่ย ต้องใช้สารเคมีต้องใช้ปุ๋ยต้องใช้ ยาฆ่าแมลงอะไรหลายๆอย่างเพื่อป้องกันนะครับ ก็ผมก็เลย คิดคอนเซ็ปต์ก็คือผมอาจจะไม่สามารถที่จะปลูกขายได้นะครับปลูกไว้กินเองนะครับ 4-5 ต้นนะครับไว้แค่ประมาณนี้นะครับนี่ สวยงามนะครับ มี ใบโหระพาด้วย โหระพานี่ก็จะหมดรุ่นตั้งนานแล้วนะมันก็ยังออก ผลผลิตให้อีกนะครับ แล้วก็ถือเอาไว้กินก๋วยเตี๋ยว หอมๆมาตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือเทศ มีลองกองนะครับมีผลไม้ แล้วก็จะมีฝรั่ง ฝรั่งตรงนี้ก็จะเป็นฝรั่งไร้เมล็ดนะครับฝรั่งกิมจู นะฮะ นี่ คือไม่ได้แบบที่คิดจะดูแลอะไรมากนะครับแค่รดน้ำนะครับดูผลผลิตนะครับหวานมากๆนะครับไม่มีเมล็ดด้วยไร้เมล็ดนะครับ มีอยู่ทั้งหมดประมาณ9ต้นนะครับปลูกไปนู่นเลย แปลงตรงนี้ก็คือเพิ่งเริ่มทำการปลูกได้ ประมาณ 5-6 วันนะประมาณเกือบอาทิตย์ละนะครับเป็นมะเขือเทศนะครับลงทั้งหมด4แปลงด้วยกันนี่4แปลง1 2 3 4นะครับ เดี๋ยวลองมาดูนะครับว่ามันจะ ยังไงผมได้ทำการถ่ายคลิปนะครับรีวิวเอาไว้แล้วนะครับเดี๋ยวจะรวบรวมตั้งแต่ เพาะเลยนะครับเดี๋ยวไงติดตามชมกันนะครับเกี่ยวกับการปลูกมะเขือเทศ นี่ไงผมเพาะลงถาดนะครับแบบนี้ อันนี้ก็คือมันเหลือนะครับเดี๋ยวก็เอาลงเดี๋ยวหาที่ลงอีกนะฮะ แปลงนี้นะครับเป็นแปลงเพาะนะครับจะสังเกตว่ามีต้นกล้าเล็กๆต้นกล้าเล็กๆเดี๋ยวไปดูตรงนี้ดีกว่าเห็นชัดเจน ตัวนี้อันนี้เป็นกวางตุ้งฮ่องเต้นะครับอันนี้เป็นสลัด ผักกาดหอมที่เราเรียกกันแล้วก็ตรงนี้เป็นผักกาดแก้วนะครับปลูกทั้งหมด3อย่างด้วยกันนะครับในแถวเดียว เดี๋ยวเรารอดูตอนโตนะครับ แปลงตรงนี้ฮะที่เพิ่งปลูกไปหมาดๆเลยสดๆร้อนๆนะครับก็คือ แปลงผักบุ้งนั่นเองนะครับตอนนี้ก็นำฟางมาคลุมเพื่อรักษาความชื้นให้เขานะครับก็แช่เมล็ดไป2วันนะครับ2วัน2คืน แล้วก็เริ่มปลูกได้เลยนะครับยังไงใครถ้าใครจะปลูกผักบุ้งนะครับเป็นผักที่ปลูกง่าย เก็บผลผลิตเร็วนะครับขายได้ขายคล่องแล้วก็สามารถหาตลาดได้ตามหมู่บ้านเราตามใกล้ๆร้าน ใกล้บ้านเรานะครับแนะนำปลูกผักบุ้งนะครับ แล้วก็พื้นที่ตรงนั้นนะฮะที่เห็นดินขาวๆแข็งๆนะครับก็เดี๋ยวจะเริ่มปลูกผักนะครับขยับขยายไปเรื่อยๆนะครับโดยการ ปลูกไปทีละนิดละหน่อยทีละนิดละหน่อยนะครับก็มี plan ที่จะปลูกพวกผัก ตัวแตงกวานะครับถั่วพูถั่วฝักยาวนะครับที่จะ ทำการปลูกต่อไปนะครับ แล้วก็บริเวณรอบๆนะฮะก็จะมีต้นกล้วยนะครับของผมเป็น ริมรั้วนะครับผมก็จะปลูกต้นกล้วยไว้นะฮะแต่ต้นกล้วยต้นนี้ก็มันประมาณ2ปี3ปีแล้วมันหมดรุ่นแล้วนะครับคนโดนเชื้อราบ้างโดน มีอะไรหลายอย่างบ้างนะครับก็มันต้องเริ่มปลูกใหม่นะครับพื้นที่ทั้งหมดของผมตรงนี้เนี่ยที่ผมใช้ในการปลูกผัก แล้วก็ปลูกบ้านนะครับทำนู่นทำนี่นะครับก็อยู่ที่1งานกับอีก ไม่ใช่อยู่ที่1ไร่กับอีก3งานนะครับเกือบ2ไร่ด้วยกันนะครับระบบน้ำที่ผมใช้นะครับตอนนี้ก็จะเป็นระบบน้ำเป็นบาดาลนะครับแล้วก็อาจจะมีในส่วนของประปาบ้างนี่ก็ มะละกอข้างบ้านนะครับก็สวยขึ้นแล้วนะครับบำรุงเขานะครับเอาฟางมาคลุมแค่นี้เองมันก็มีความชื้นนะครับตัวต้นผักตัวต้นพืชเนี่ยถ้ามีความชื้นเนี่ยเขาจะเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าดินแข็งเขาจะชะงักการเจริญเติบโตนะครับก็เหมือนคนนั่นแหละนะฮะขาดสารอาหารนะครับไม่ได้กินข้าวนะครับก็จะเหี่ยวนะครับจะแบบไม่มีแรงนะครับไม่โตขึ้นแน่นอนนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเกี่ยวกับอัปเดตสวนผักนะครับเดือนนี้ก็จะเป็นเดือนธันวาคมนะครับโอ้ เกือบปีใหม่แล้วสำหรับใครนะครับที่สนใจอยากจะปลูกผักไว้กินเองนะครับอยากจะทำเป็นอาชีพเสริมก็ได้นะครับหรืออาชีพหลักก็ดีนะครับก็สามารถทำได้นะครับก็ตามนี้เลยนะครับปลูกผักสลัดเนี่ยค่อนข้างได้ขายได้ราคาดีมากนะครับตอนนี้ผมขายนะครับผักนะครับกิโลละ100 บาทนะครับเกี่ยวกับผักสลัดนะครับเพราะผักผมเป็นผักออร์แกนิก 100% นะครับเป็นผักปลอดสารพิษนะครับราคาก็อาจจะสูงนิดหนึ่งนะครับแต่ถ้าเกิดแบบหลายๆคนอาจจะ ไม่มีที่นะครับแต่อาจจะ ใช้ระบบเป็นระบบน้ำก็ได้นะครับอย่างเช่นผักไฮโดรโปนิกนะฮะแต่ก็จะบอกนิดหนึ่งว่าผักไฮโดรโปนิกมันเป็นผักที่ต้องใช้สารเคมีนะครับต้องใช้เป็นปุ๋ยน้ำนะครับก็ ยังไงก็ลองพิจารณาดูแล้วกันนะครับ ว่าจะ ใช้การปลูกแบบไหนนะครับ ยังไงก็ ให้ทุกคนได้ตัดสินใจเองเนาะเพราะบางคนก็อาจจะไม่สามารถที่จะปลูกแบบนี้ได้นะครับ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงใช้ความขยันหน่อยนะครับ ในการปลูกลงดินนะครับ ดูแลอะไรต่างๆค่อนข้างที่จะยากนะครับนิดนึงแหละนะครับมีทุกอย่างมีความยากของในตัวมันนะครับ ผมเป็น guideline ให้ทุกคนได้ดูได้ตัดสินใจกันนะครับสำหรับการลาออกจากงานประจำของผมมาอยู่แบบบ้านแบบนี้นะครับ แล้วก็มาทำเกษตรนะครับ โอเค ประมาณนี้นะครับ ใครอยากรู้อะไรอยากทราบอะไรคอมเมนต์กันเข้ามานะครับ ติดตามชมกันได้นะครับ ให้กำลังใจกัน อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ เป็นกำลังใจให้กับผมนะครับ ห้องครัวของผมก็อยู่ตรงนี้นะครับ มันนะครับที่ผมพูด บอกเมื่อกี้นะครับ นี่ผมขุดมานะครับ ก็ยังไงก็อย่าลืมนะครับให้กำลังใจกับผมนะครับ วิถีไทบ้าน Channel นะครับ คลิปนี้นะครับขอตัวลาไปแล้วเด้อเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ